งามยามดีนะคะที่เหล่าเทพเจ้าเทพธิดาต่างมาร่วมใจนะคะร่วมเชียร์ แสดงอิทธิฤทธิ์แล้วก็มาสร้างตำนานให้กับพวกเราชาวขาวน้ำเงินได้ประจักษ์นะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับการแสดงจากคณะสีเหลืองได้ณบัดนี้ค่ะ
เริ่ม
ในวันนี้คุณจะตกหลุมรัก ถึงแม้มันจะอันตราย แต่คุณจะลุ่มหลงไปกับมัน หากเป็นเช่นนั้น คุณจะไม่มีวันถอนตัวออกมาได้ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะเป็นวันที่ดีที่สุด จงรักฉันจงมีแค่ฉัน
ฟังด้วยนะคะทางโน้นนะอย่าเพิ่งใช้เสียงนะคะ คณะสวาพุทธ เชิญทางโน้นด้วยนะคะ น้องน้องหน่อย
ใกล้แล้วบ่แบต